การจัดการปัญหาเด็กอ้วน เตี้ย ผอม ด้วย ChOPA&ChiPA Game โรงเรียนบ้านเชียงคานราษฎร์ประสานมิตร โรงเรียนบ้านเชียงคานราษฎร์ประสานมิตร ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเก้าสิบสอง หมู่ สิบสี่ ตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น เจ็ด คน นักเรียนจำนวน ห้าสิบ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนางสาวอังวิภา ผูกพัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงาน โรงเรียนบ้านเชียงคานราษฎร์ประสานมิตร ได้มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เตรียมและมอบหมายงานให้ครูผู้รับผิดชอบ ให้มีคณะดำเนินงานสำรวจและคัดกรองนักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการ โดยการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง รวมถึงทดสอบสมรรถภาพทางกาย นำผลการทดสอบมาวิเคราะห์ข้อมูลภาวะโภชนาการ ส่งเสริมการออกกำลังกายกับนักเรียนทุกคน โดยใช้กิจกรรม จิงโจ้ฟันฟอร์ฟิต ในช่วงเช้าหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมหน้าเสาธง ส่วนกลุ่มเด็กที่มีปัญหาภาวะโภชนาการ จัดให้มีกิจกรรม จิงโจ้ฟันฟอร์ฟิต เพิ่มเติมในชั่วโมงว่างก่อนเลิกเรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้เล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมทางกายในช่วงพักกลางวันและช่วงเย็นก่อนเลิกเรียน การติดตามและประเมินผลการดำเนินกิจกรรม ครูประจำชั้นทำการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของนักเรียนเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อนำผลที่ได้มาเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงทางภาวะโภชนาการ ครูอนามัยนำผลภาวะโภชนาการของนักเรียนเข้าร่วมการประชุมครูประจำเดือนเพื่อติดตามและรายงานความก้าวหน้าของโครงการ สรุปผลการดำเนินงาน จากการนำนวัตกรรมการออกกำลังกาย จิงโจ้ฟันฟอร์ฟิต มาใช้ในโรงเรียน โดยนักเรียนในกลุ่มเสี่ยงมีน้ำหนักลดลง สมส่วนตามวัย และสูงขึ้นตามลำดับ นักเรียนทุกคนมีสุขภาวะที่ดี สมส่วนตามวัย มีการพัฒนาด้านน้ำหนักและส่วนสูงได้ดี นักเรียนมีความสนุกสนานในการทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่มีความสุข สุขภาพกายและสุขภาพจิตดี และตระหนักถึงภาวะโภชนาการที่ดียิ่งขึ้น